ตอนนี้นะครับโอมอยู่ที่วัดผาซ่อนแก้วนะครับ ก็คือจะอยู่ตรงหน้าลานพระเจ้าห้าพระองค์นะครับพาพี่โจลีโอฟาสนะครับวันนี้ผมพามานำเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทับเบิกกันแต่ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศของวัดผาซ่อนแก้วตอนนี้วันเสาร์ครับคนเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งโอมก็ขับผ่านตลอดนานๆได้เข้ามาทีนึงเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศนะฮะ
หลังจากที่เราเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าผู้คนในอุ่นหนาฝาคั่งมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดตรงกับวันเสาร์ด้วยนะฮะคนก็เลยมาแบบเต็มเลยนะบรรยากาศท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ อากาศนี่เย็นสบายมากๆเลยนะครับ ก็คือหมอกฝนไม่มีเลยผมมาในช่วงร้อนพอดีแต่บนเขาค้อครับอย่างที่บอกครับเย็นมากๆบรรยากาศดี นี่คือภายในของวัดผาซ่อนแก้วนะครับ อยากจะทำบุญ อยากจะทำผ้าป่ากฐินเต็มที่เลยนะครับ นี่ผมก็ไปดูว้าวตังเยอะซะด้วยนะครับบรรยากาศดีครับนะฮะโอ้หลังจากนั้นเราเดินทางมาที่ฟิโนลาเต้ครับเรามานั่งแบบชิลๆนะครับทานไอศครีมทานกาแฟนะครับขนมมากมายครับนะฮะที่สำคัญบรรยากาศดีสาวเยอะครับนี่คือเบเกอรี่ต่างๆที่นำมาเยอะมากๆครับผมถ่ายไม่หมดนะฮะก็เอาแบบง่ายๆ กินแบบง่ายๆนะครับวันนี้ขอเพิ่มน้ำตาลนิดนึงบรรยากาศก็ส่วนมากก็จะเป็นแนวคู่รักนะฮะ
ตอนนี้นะครับเราถึงที่ ภูทับเบิกนะฮะรีสอร์ทชื่อว่าบ้านล้อมดาวรีสอร์ทนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวกัน คือไม่ได้ตังค์นะครับมาพักก็คือพี่โจลีโอฟาสนะครับที่เป็นเจ้าของสนามแข่งเนี่ย เขายกให้ห้องนึงนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ให้ดูวิวก่อน ตรงนั้นก็น่าจะเป็นวัดป่าภูทับเบิกนะฮะ จะโอเคขนาดไหน เปิดยังวะ
ตอนนี้หมอกฟุ้งขึ้นมาแล้วนะฮะเราจะไม่เห็นวัดป่าภูทับเบิกแล้วเพราะว่าตอนนี้หมอกเนี่ย ตีขึ้นมานะฮะตรงที่พักผมอยู่นะฮะมาแล้วฮะฟุ้งมาแล้วฟุ้งมาแล้ว ประมาณ2 โมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้กำลังจะมืดแล้ว โอ้โหเย็นมากเลยครับตอนนี้เป็นไอน้ำติดแขนแล้ว แล้วผมก็ตื่นมาในบรรยากาศช่วงเช้าๆสัก2 โมงเช้ากว่าๆไม่อยากตื่นเช้าครับเพราะว่าบรรยากาศมันยังดีอยู่หมอกนี่มาทั้งวันนะครับโดยเฉพาะช่วงเช้าๆนี่มาแบบหลายรอบมากเป็น10รอบเลยนะครับนี่ก็เจ้าของรีสอร์ทมาพูดคุย ไปถ่ายรูปถ่ายบรรยากาศเอาดอกไม้เอาหมอกแบบช่ำๆกันหน่อย ตรงนี้วิวดีมากนะครับก็เลยชวนพี่โจมาถ่ายรูปนะครับเก็บบรรยากาศมีดอกไม้นานาพันธุ์รีสอร์ทตามข้างทางต่างๆ นี่มองไปครับ เห็นตัวเมือง 3 จังหวัดเลยนะฮะจังหวัดเลยเพชรบูรณ์พิษณุโลกนะครับจะอยู่ด้านหน้านี้ นี่กินกันก่อน เพิ่มพลังกันด้วยนะฮะไข่กระทะครับผม นี่คือตรงนี้น่าจะเป็นเทอร์โมมิเตอร์ยักษ์นะครับ จุดวัดอุณหภูมิที่คนมาเช็คอินแล้วก็ถ่ายรูปมากที่สุดของจุดภูทับเบิกด้วยนะครับ โอ้โหหมอกมาเย็น feel เลยนะฮะแหมสุดยอดจริง ๆ เลย และนี่คือการเก็บบรรยากาศรวบรวมทริปแรกนะฮะกับทีมงานของ Leo Fast Super DB โดยทีมงานของพี่โจนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ